สำนักข่าวธรรมนำโลกเสนอ พระเดชพระคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์หลวงพ่อเจ้าคุณทิน เจ้าวาดวัดพุน้อย เจ้าอำเภอหนองม่วง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแถลงการประชุมพระสังฆาธิการเขต 1 จังหวัดลพบุรีจำนวน 400 กว่ารูปณวัดพุน้อย ในวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 นี้ครับ หลวงพ่อครับวันที่ 13 ธันวานี้ไม่ทราบที่วัดพุน้อยจะมีการประชุมอะไรพระสังฆาธิการอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อขอเจริญพรนะเพราะว่า วันที่ 13 เนี่ยจะมีการประชุมพระสังฆาธิการระดับจังหวัด
ครับครับ
ของลพบุรีนะฮะ ก็ จะเริ่ม เขาเรียกว่าแบ่งเป็นเขต
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยประชุม ที่เดียวเลยในจังหวัดลพบุรีประชุมที่เดียวแต่ตอนนี้
ครับ
แบ่งเป็นเขตแล้ว
อ๋อครับ
ทางนี้มีเขตหนึ่งเป็นเขตหนึ่งนะจะประชุมที่วัดพุน้อยตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 15 ปิดการประชุมนะ ก็ถือว่าวันนั้นก็มีพระมา สังฆาธิการประมาณ400 กว่ารูปนะ
เดี๋ยวเราลูก
400 กว่ารูป ก็
คืออ๋อ
เลี้ยงเพลด้วย
ครับ
ก็ถือว่าได้ทำบุญ
ครับ
ในเหมือนว่าในเทศกาลที่ได้เปิดวัดด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะได้มีการสวดมนต์ เพื่อ จะให้พ้นภัยจาก โควิดด้วยเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะฮะ
ครับ ให้กำลังใจกันทั้ง
ก็ ทางวัดก็ได้บอกญาติโยมซึ่งเป็นลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ยบอกว่า เราวันนั้นถือว่าได้มาทำบุญกับพระสังฆาธิการคือระดับเจ้าอาวาสทั้งหมด400 กว่ารูปด้วยกัน
ครับครับ
ก็ถือมา ใครมา นำอาหารมาเล็กน้อยก็ได้หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรมาช่วยกัน
ครับครับ
ดูแล เอา หยิบโน่นบ้างนี่บ้างฟาดวัดบ้างอะไรบ้างทำแรงด้วยบุญก็ได้ไม่เป็นไรฮะเหมือนอย่างที่ หลวงปู่ท่านเคยสอนนะฮะ ทำบุญก็ไม่ใช่ว่าจะทำด้วยเงินอย่างเดียวนะฮะก็บางทีก็เอาแรงมาแลกบุญก็ได้มาช่วยกันนะฮะตรงเนี้ยอยากจะฝากญาติโยมไว้ด้วยฮะถ้า มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมกันทำบุญเลี้ยงเพลพระ ในวันที่ 13 ธันวาก็ขอเจริญพรมาร่วมกันนะฮะ
หลวงพ่อนิดนึง จากการที่เนื่องจากในวันที่ 5 ธันวาเนี่ย เป็นวันพ่อแห่งชาติแล้วก็อดีตก็เคยเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย หลวงพ่ออยากจะพูดถึง โครงการอะไรที่เกี่ยวกับรัชกาลที่ 9 ที่หลวงพ่อได้สืบสานมาแล้วก็สวนครัวแล้ว ทำไปทั่วประเทศ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าพูดถึง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยนะพ่อหลวงเราเนี่ย ก็จะคิดถึงเรื่องศาสตร์พระราชานี่แหละฮะ มากกว่าเพราะว่าท่าน คิดโครงการขึ้นมาเนี่ยหลายโครงการมาก แล้วก็ให้ประชาชนญาติโยมหรือว่าแม้กระทั่งพระเนี่ยก็ เอามาสืบทอดเจตนาของท่านแต่ละโครงการที่ได้ทำไว้นะฮะแต่ละศาสตร์ของท่านเนี่ยท่านทำไว้หลายศาสตร์มาก อย่างเองอย่างกับวัดผู้น้อยนี่ก็ทำเหมือนกัน ทำมาตั้งหลายปีแล้วฮะได้ศึกษาของท่านก็ ทำไร่ทำนาปลูกผักเรื่อยไปเพราะว่าปัจจุบันนี้บ้านเมืองของเรามันไม่แน่นอน ต้องประเมินกันไปแต่ละวันเลยนะฮะ ทุกคนเดือดร้อนหมดนะเดือดร้อนหมดเลยแต่ถ้าเรามีข้าว มีผัก มีปลา พืชผักสวนครัวทุกอย่างเนี่ยเราอยู่ได้ฮะ คือเขาก็เปรียบไปว่าข้าวเนี่ยก็เปรียบเหมือนยาหม้อใหญ่เลยฮะ ข้าวนี่สำคัญที่สุดนะ ทุกคนต้องกินต้องใช้ ใช่ไหมข้าวเนี่ยเพราะนั้นวัดผู้น้อยในวันที่ 23 นี่ก็เกี่ยวข้าวอีกแล้ว มีนาอยู่10 ไร่ซึ่งทำไปแล้วก็ข้าวเหลืองสวย ก็จะเกี่ยวในวันที่ 23 นะฮะ ก็ทุกครั้งเกี่ยวก็ได้ประมาณ12 ตัน แล้วก็ เก็บไว้ตากแล้วก็เก็บไว้ เมื่อจะใช้ก็เอามาสี แล้วก็เลี้ยงโรงทานเพราะที่วัดได้เลี้ยงโรงทานมาเป็น10 กว่าปีแล้ว แล้วก็ยังไม่พอยังสงเคราะห์ญาติโยมอีก ที่เขา ด้อยโอกาสในเรื่องการทำมาหากินเนี่ยบางคนไม่มีนาแม้แต่ละสักไร่สักแปลงเนี่ย เราก็ทำไว้ แต่เราก็แค่ดูแลในเขต บ้านหมี่เนี่ย ในตำบลชอนม่วงเนี่ยเราก็ดูแลกันอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยเราก็สิ่งที่ใกล้ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุด อย่างในหลวงท่านก็เคยพูดว่า พื้นดินแผ่นฟ้าหน้าบ้านเราเนี่ย สำคัญที่สุดในชีวิตของเราอย่าไปมองข้าม แม้มีที่ดินเล็กน้อยก็ ทำพืชผักสวนครัวได้ก็ทำไป ทำนาได้ก็ทำไปปลูกต้นไม้ได้ก็ปลูกไป คืนความเป็นธรรมชาติให้กับแผ่นดิน ให้มีความสดใสสวยงามเขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลา